สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่ 25 แล้วครับ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับครับมีแนวทางเนาะครับเนาะครับเป็นแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนามื้อนี้ก็เป็นของปู่ขุนล่ะครับ ปู่ขุนก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ตัวเลขปู่ขุนงวดที่แล้วทางช่องบ่ได้ลงให้เพิ่นครับ เพราะว่าติดธุระเนาะครับเนาะครับ มีธุระครับ ครับสำหรับมื้อนี้เพิ่นก็ส่งมาแล้วคือเก่าครับเหมือนเดิมสำหรับปู่ขุนเนาะครับเนาะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆครับ กด1ไลค์เนาะครับเนาะครับ1ไลค์ครับ1แชร์ไปเรื่อยๆให้หมู่ให้พวกเบิ่งไปนำครับ ลาวพัฒนาก็เป็นของปู่ขุนเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดกับพานเด้อครับเด้อครับ ลาวพัฒนา วันที่ 25เนาะครับเนาะมื้อนี้ครับ เอาเขียนเลขหาก่อน สิงหาคม พศ 2568 ครับ สำหรับตัวเลข ปู่ขุนกามาแนวทางเก่าของเพิ่นครับ มีเลขบนเลขล่างของเพิ่น บนล่างอันนี้เป็นเลขวินครับ บนล่าง ครับ บนล่างปูให้ไปที่ 0 2 4 6 7 9ครับ มี6ตัวครับอันนี้เป็นเลขของปู่ขุน เลขวินครับเลขวินเอาไปวินเอาไปจับคู่เอาครับ ครับสำหรับตัวเลข วิ่งลูดของปูครับปูวิ่งปูลูดไปตัวใดก็ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะครับ เลขวิ่งเลขลูดครับ ลูด ปูลูดไปที่2 2กับ7ครับ อันนี้ตัววิ่งตัวลูดของปูครับ2กับ7 2กับ7ครับ เด่น2ล่ะครับล่อง7เนาะครับเนาะครับเก่งไปที่2ลอง7ครับบนล่างของปูครับ ของเพิ่นก็มี2กับ7เนาะครับเนาะครับ ครับนี่ตัวเลขของเล่าครับล่อง7เด้อครับเด้อครับล่องไว้ครับ เอาจับคู่ที่นี่ครับเข้ามาเบิ่งโหมดจับคู่เนาะครับเนาะครับ จับคู่6คู่ปูให้มาครับ ก็มี07 07 27 ครับ มันหมานเด้อครับเด้อครับมื้อนี้ 49 นำเสนอตัวเลขคือเก่าครับ 07 27 49 ครับ แล้วก็ 69 69 69 69 90 92 ครับ 6 คู่ 69 90 92 ครับ ครับ นี่เป็นตัวเลข 2 ตัวครับ เอาไปบนล่างเด้อครับเด้อครับ ปู่ว่าให้ไปทั้งบนทั้งล่างไปเลยครับ ก็ชุดนี้ปู่ให้กันมานำตัวหนึ่งครับ ปู่กันไว้ครับ กัน ปู่กันเป็น 53 เลยครับเด้อครับ 53 53 ปู่กันไว้ เอามาเบิ่ง 3 ตัวครับ 3 ตัว 4 ตัวครับ อันนี้เป็นเลขของปู่ขุนครับ ต้องมี 3 ตัว 4 ตัวเนาะครับเนาะครับ เอา 3 ตัวก่อนครับ 9 3 ตัวไปที่ 9 2 7 แล้วก็อีกตัว เอาตัวเดียวแหละครับ 7 9 2 ครับ เพิ่นกลับให้เรียบร้อยครับ อันนี้เป็น 3 ตัวครับ 3 ตัวพ่อแม่พี่น้องมักกะจัดเด้อครับเด้อครับ ขัดกะผ่านซะครับ เพราะว่าเลข 3 ตัวครับ แล้วแต่ผู้มักล่ะครับ เอา 2 7 9 2 มัก 2 ตัวนี่ปู่เด่นมา 2 แล้วครับเนาะครับ 9 2 2 7 ครับ อันนี้เป็นเลข 4 ตัวครับ สำหรับปู่ขุนก็มีแบบนี้ครับ ปู่ขุนพารวยเนาะครับเนาะครับ เอา ปู่ขุนพารวย ครับพาไปรวยครับสำหรับตัวเลขของปู่ครับ เป็นเลขลาวครับ ลาวพัฒนา ค่ะอย่าลืมตัวกันของปู่ไว้นะครับเด้อครับ53นี่ครับ ค่ะอย่าลืมครับ เก่งๆไว้เลย53ของปู่ครับมักนำอยู่53เนาะครับเนาะครับ 0 2 4 6 7 9ครับอันนี้เป็นเลขวิน เอาไปวินเอาครับ ปู่จับมาแล้วครับปู่จับมาแล้ว2กับ7ครับ ปู่รูดไปที่2กับ7เด่น2ครับ กลมเด่น2 7ครับ2 7ครับกลมเด่นปู่2 7เด่นเด็ดเลยครับเอา ครับเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะครับบาทนี้ครับนี่เป็นตัวเลข ของปู่ขุนพารวยครับ ครับปู่ลูดไปที่2กับ7เด่น2ครับ จับคู่กับมี0 7 2 7 4 9 6 9 9 0 9 2ครับ โอ้ปู่จับมาเก่าน้ำแล้วครับเนาะครับเก้ากับ0ปู่จับมาข้างหน้าเลยครับ96 90 92สำหรับตัวกันของปู่ ปู่กันไปที่53ครับอันนี้เป็นเล่า ตัวเลขของปู่ล่ะครับ เลข3ตัว3ตัว927 792ครับ แคปหน้าจอครับ3 ทุ่ม2 ทุ่มครับ2 ทุ่มครึ่ง2 ทุ่มโดยประมาณครับอันนี้เป็นตัวเลขเล่าด้วยครับเด้อครับพ่อแม่พี่น้องผู้มักครับ ผู้คัดกับพานล่ะครับทางช่องกาเพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับขอให้พี่น้อง FC ครับโชคๆมันๆสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลครับ บ่ว่าไทยว่าลาวครับเบิ่งไปนำกันครับ ขอขอบพระคุณหลายๆล่ะครับสำหรับการกดติดตามครับ พ้อกันใหม่ล่ะครับเนาะ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ